แต่กรณีที่เราพูดกับคุณวิสุทธ์ไปเมื่อสักครู่ที่ฝ่ายค้านเขามีมติออกมาบอกว่าจะยื่นซักฟอกรัฐบาลกันโดยจะยื่นญัตติภายในช่วงประมาณสิ้นเดือนนี้แล้วจะขออภิปรายกัน5วันนั้นมันเกิดขึ้นจากวันนี้พรรคร่วมฝ่ายค้านเขานัดดินเนอร์กันค่ะคุณผู้ชมและการนัดดินเนอร์กันในวันนี้ทางพรรคไทยสร้างไทยเป็นเจ้าภาพค่ะแกนนำแต่ละพรรคก็มาร่วมประชุมกันอย่างคึกคักเลยนะคะพรรคประชาชนนี่ก็มากันเยอะสุดเลยและอย่างพรรคพลังประชารัฐเองก็มีคุณไพบูลย์นิติตะวันเลขาธิการพรรคนำมาทางพรรคเป็นธรรมคุณกนวีสืบแสงเลขาธิการพรรคก็มาและที่จะเห็นแตกต่างไปหน่อยก็คือเราได้เห็นพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทหัวหน้าพรรคเสรีรวมไทยเข้ามาร่วมกับการประชุมพรรคร่วมฝ่ายค้านในครั้งนี้ด้วยทั้งที่ยังไม่ได้เข้าร่วมอยู่ในพรรคร่วมฝ่ายค้านอย่างเป็นทางการ
ครับ
และก็อย่างไรก็ดีค่ะจริงๆแล้วพรรคไทยก้าวหน้าซึ่งมีสสปูอัดเป็นสสคนเดียวเนี่ยค่ะ
อยู่ฝ่ายค้านนะ
อยู่ฝ่ายค้านนะวันนี้นักข่าวไปรอไม่พบทั้งป้ายชื่อและไม่พบทั้งตัวสสปูอัดด้วยค่ะ
คือหัวหน้าพรรคเสรีรวมไทยเนี่ย คือเป็นคนที่สนับสนุนรัฐบาลพรรคเพื่อไทยทั้งในยุคของอดีตนายกเศรษฐาและนายกแพทองธารชินวัตรนะแต่เขาก็บอกแล้วว่าเขาจะออกมาแต่การมาครั้งนี้สำคัญฮะ คือ หัวหน้าพรรคเสรีรวมไทยเนี่ย เอาหลักฐานแกบอกแกมีหลักฐานมาส่งมอบให้ฝ่ายค้านด้วย
ค่ะ
เป็นหลักฐานเป็นซองเอกสารเนี่ยเอามามอบให้ด้วย
บอกเป็นเอกสารลับนะคะก็ไม่รู้ว่าจะถูกนำไปใช้ในการอภิปรายไม่ไว้วางใจหรือเปล่า
ใช่ ข้อมูล เขาบอกเป็นข้อมูลลับชั้น14
ที่ประชุมพรรคร่วมฝ่ายค้านหารือกันมติที่ออกมาชัดเจนก็คือมีการยื่นญัตติต่อประธานสภาผู้แทนราษฎรเพื่อจะขอเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจก็คือไม่เกิน 27 กุมภาพันธ์นี้เดี๋ยวประธานวิปฝ่ายค้านเขาจะไปหารือกับท่านประธานวิปรัฐบาลเขาจะขอเวลาในการอภิปรายเนี่ย5วัน ทางฝ่ายค้านเขาก็บอกนะคะว่าเขาก็หวังว่ารัฐบาลจะไม่ปิดกั้นการตรวจสอบการถ่วงดุลของฝ่ายค้านก็จะอนุญาตให้ได้